พี่น้อง อยากให้เล่นด้วย ดูหน้า แหละ คิดว่าเพราะมันเริ่มแบบ อืม สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ซูเบอร์กำลังทอด น่องไก่นะคะทุกคนก็คือน่องไก่ อ่าใส่ตะไคร้แล้วก็ กระเทียมเนาะหมักไว้สามสิบนาทีแต่ว่าสบัวบ่ได้ให้เบิ่งเนาะตอนปรุงสบัวก็ ให้เบิ่งตอนทอดเลยเนาะพี่น้องแล้วก็จะกินเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิน่ากินขนาดใดเนาะพี่น้องตอนนี้สบัวกำลังทอดอยู่เด้อจ้ะ มามาจ้ะเดี๋ยวทอดแล้วสบัวก็จะกินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็จะแบ่งให้น้องเพิ่นนำเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า ไก่ทอดก็จะมาแกล้งหมานิดนึง <laughs> มันดื้อพี่ว่าใครเคี้ยวหมากินหมาได้ไหมหืม ดูขนฟูๆเลยหน่อย น่ะ หืม หืม อยากให้เล่นด้วย ใครจะอยากเล่นกับหมาดื้อ หืม ใครจะอยากเล่นกับหมาดื้อนี่ หมาดื้อใครจะอยากเล่นครับผม อืม ขนมันนิ่มๆอ่ะ ดูครับพี่น้อง อยากให้เล่นด้วย ดูหน้า <laughs> พี่นอนแล้ว มาน้อยนอน ขนฟูๆนี่ <laughs> พันเขี้ยวหมาพี่พี่น้อง โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> จากพ่อพี่น้องซุปเปอร์จะมากลับไก่ มันน่าจะได้ละครั้งหนึ่งเนาะนี่กำลังเลี้ยงเห็ดเห็ดนิดนึงพ่อพี่น้องเอ้ย นะน่าจะน่ากินอยู่จ้ะ มันติดกันนะพ่อพี่น้อง ตัดไก่ตัดไก่ ตะไคร้นะคะพี่น้องหอมมาก คือมันหอมมาก คนตะไคร้กระเทียมหมักเนาะ สูตรสบัวเนาะสบัวเคยเฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้องที่ว่านะ ตอนที่ปรุงเนาะสบัวเคยเฮ็ดมาครั้งหนึ่งปรุงให้เบิ่งเนาะแต่ทางนี้สบัวบ่ได้ปรุงให้เบิ่งเด้อจ้ะ มาเบิ่งให้ตอนทอดแล้วก็กินเนาะ จ้ะพี่น้อง ทอดน่องไก่หมักตะไคร้กระเทียมหอมๆกินกันจ้า มื้อนี้สาวบัวก็เฮ็ดกินเองเนาะเนื่องจากนายเพิ่นไปเฮ็ดธุระนายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ ปกติก็จะนายเฮ็ดแล้วก็ซอยนายเพิ่นเฮ็ดเนาะแต่มื้อนี้สาวบัวทอดน่องไก่ เฮ็ดเองเนาะ <laughs> ว้าวดูนะทุกคนเป็นไง หน้าตาฟุดๆเลย โอเคจ้าเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึง จะเสร็จแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องใกล้จะได้กินแล้ว ไก่ทอดจ้าร้อนๆ โอเคนะทุกคนก็คือน่าจะสุกแล้วแหละ คิดว่าเพราะมันเริ่มแบบ เริ่มอ้ากระเด็น <laughs> ตกใจ โอ้ ใจจะวายพ่อแม่พี่น้องเลย กระเด็น เนาะ มันก็ค่อนข้างน่ากินอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ทอดร้อนๆจ้า มามาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินน้ำสะบัวจ้ะ เน้นๆเลยจ้ะ เอาเอาลวก น่ากินอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นสุดท้ายก็ตักยากเลยเนาะ เป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องน่ากินบ่เนาะ มามาจ้ะสะบัวก็จะใส่ อ่าอันนี้ ไก่ทอดกระเทียมใส่ตะไคร้จ้ะพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกัน สะบัวก็จะอ่าให้น้องเพิ่นเนาะแบ่งให้น้องเพิ่นแล้วก็ สะบัวแหน่นั่นล่ะจ้ะกินกับกันหลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนก็เสร็จสิ้นแล้วนะอันนี้สะบัวจะแบ่งให้น้องเพิ่นเนาะสะบัวก็อันนี้ของสะบัวเนาะสะบัวจะกินเนาะผู้เดียวอันนี้สองคนเนาะแบ่งให้น้องเพิ่นโอเคพี่น้องสะบัวก็จะกินจ้ะ มามาจ้ะพ่อแม่พี่น้องกินไก่ทอดน้ำสะบัวเด้อ นี่จ้ามามาจ้ะกินน้ำสะบัวพ่อแม่พี่น้องเขาเรื่องเขาเล่าแล้วจ้ะ <laughs> อึดหลายเทื่อแล้ว ก็มีซอสเนาะสะบัวจะกินกับแบบราดซอสเลยอะพี่น้องเออ ซอสนะทุกคนแบบราดใส่ไก่ไปเลยมันจะได้แบบ กัดม่อมๆเลยนะคะทุกคน นี่ นี่ราดสามสิบก็น้อยยานกินบ่เบิด <laughs> มามาจ้า แซ่บๆนำกัน ว้าว หอนๆเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ อืม อืม อร่อย คักๆเลยจ้ะ กินง่ายๆจ้ะมื้อนี้ เด็กน้อยก็กินได้ผู้ใหญ่กินดีเลย <laughs> คักเลยพี่น้องนะ อืม หอม หอมตะไคร้นะคุณพี่น้อง หอมตะไคร้ก็เป็นไข่ มาไปเรียก เอาเอาเข้ามา ไปเลย <laughs> มันเป็นประตูหรือเป็นอื่น ก็แค่ก็แค่ อืม เองเองเสียบเอง เครื่องบินเนาะ อืม แซ่บๆจ้ะ บ่เค็มเพิ่นหนังกำลังดี แล้วบ่อยากมันเค็มเนาะใส่แบบบ่ค่อยหลายปานใด น้ำปลา อืม ค่ะค่ะ งานกระดูกไก่ <laughs> กำลังดีเลยพ่อแม่พี่น้อง หกตะบึกตะบึก อืม ค่ะ อืม จิ้มกับซอสมันออกเปรี้ยวๆหวานๆไปพี่น้อง เข้ากันขนาด หางกระดูก อืม สามน้องเขาบอกก็เริ่มจะอิ่มแล้วเพื่อนพี่น้องเลย มันจะมันก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ อืม กรอบกรอบ อืม ส่วนกับผักจะทำส้มกินนะจ๊ะ <laughs> บ่ค่อยจะเอาไปใส่นะ กินอย่างเดียวจ้ะพ่อพี่น้อง กินกับบุกวัน กินหลายกับบุอ้วน จะว่าเป็นคนน้ำหนักขึ้นยาก แต่น้ำหนักลงเร็วเนาะแต่ขึ้นยากขนาด แซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง
โดยสองเส้นพ่อพี่น้องสมมุติว่าสามจิ้มที่พวกกินไปแล้วเนาะมีห้าเส้น อิ่มแล้วพ่อพี่น้อง
สบัวก็กินบ่เบิดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เหลืออยู่สองชิ้นกินไปเลยสามสิบอิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกินแบบสำนึกก็อิ่มเนาะเพราะว่ามันก็น่องใหญ่เติบเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สบัวก็จะจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าสบัวก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปสบัวต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้สบัวนำเด้อจ้าสบายดี สวัสดีพบกันคลิปใหม่จ้า.